ค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับ Sofia เพชรยนต์เช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้เฟียด้วยนะคะ อ่าวันนี้นะเฟียนะคะเหมือนเดิมนะคะ มีรถสวยๆนะคะ มาแนะนำนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น ISUZU MU-X นะคะ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ ไมล์น้อยมากๆ ไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ อ่า สวยงามนะคะ เดี๋ยวเฟียนะคะจะพามาชมนะคะ ทั้งภายนอกนะคะ แล้วก็ภายในกันเลยนะ เดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มกันในส่วนของด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังนะคะเป็นโครเมียมนะ อ่า โลโก้นะคะ ก็เป็นโครเมียมเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสีดำนะคะ อ่า เป็นดำตัดแดงนะ สวยงามเลยนะ ในส่วนของไฟนะคะ คันนี้นะคะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มานะคะ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ไฟของเขานะเท่เลยนะ อ่า มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างเลยนะ สีดำตัดแดงนะคะ ดูเท่ดุมากเลย อ่า จะได้ จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ สองขอไข่ต่อเต่านะคะ หนึ่งสี่เจ็ดสองนะคะ กรุงเทพมหานครนะ อ่า เดี๋ยวเฟียนะคะ พามาชมในส่วนของด้านข้างกันต่อนะ อ่า ด้านข้างนะคะ มาเริ่มกันที่ล้อเลยนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมๆเลยนะ จากศูนย์เลยนะคะ อ่า ในส่วนของซุ้มล้อนะ เดิมๆเลย ให้ดูนะคะ จุดเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ รถของเรานะคะ ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะ มีจุดแต้มสีนะคะ มาให้ด้วยนะ จากโรงงานเลย สวยงามนะคะ อ่า ในส่วนของกระจกข้างนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สีแดงเนาะ แล้วก็มีไฟนะคะ ไฟเลี้ยวมาในตัวเลยนะคะ มือเปิดนะคะ เป็นโครเมียมทั้งสี่ด้านเลยนะ อ่า ตรงนี้นะตัดนะคะ ตัดสีนะ อันนี้เป็นสีแดงสีดำเนาะ สวยงามนะคะ มาพร้อมกับคิ้วกันสาดนะคะ อ่า สวยงามมากๆเลยนะคะ กระจกเดิมๆเลยนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของท้ายรถกันนะคะ อ่า อ่า ในส่วนของท้ายรถนะ อ่า มีคิ้วนะคะ อ่า คิ้วตรงนี้เป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกล้องนะคะ กล้องถอยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะคะ ก็ติดสปอยเลอร์มาด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มาให้ด้วยนะ อ่า มาพร้อมกับไล่ฝ้านะคะ อ่า แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนเนาะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ดีไซน์มาได้เท่สุดๆเลยนะ เป็นไฟเดิมๆนะคะ จากศูนย์เลยนะคะ อ่าโลโก้นะคะ ISUZU นะคะ เป็นโครเมียมนะ อ่าพร้อมกับ อ่าไฟทับทิมนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ ไฟทับทิมนะคะ มีในส่วนของ ไฟถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นดำตัดแดงนะคะ ดูเท่ดุดันมากๆเลย หากลูกค้านะคะ อยากเข้ามาชมรถคันนี้นะคะ ก็ติดต่อเฟียมมาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สาม แปด สี่ เจ็ด หก ศูนย์ นะคะ หรือจะเข้านะคะมาชมรถนะคะ ได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนะ อ่าแจ้งว่ามาติดต่อเซลล์ Sofia นะคะ เดี๋ยวเฟียจะมาดูแลเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ มาดูในส่วนของด้านในนะคะ อ่า ด้านในเนาะ สวยงามมากๆเลยอ่ะอันนี้เราพับเบาะไว้นะคะ เราก็จะให้ดูนะคะว่าถ้าพับเบาะนะ ก็จะวางของได้เยอะมากๆเลยนะคะ อ่า กว้างๆเลยนะ ให้ชมนะคะ มีในส่วนของไฟตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ ใช้งานได้ปกตินะ อ่า ในส่วนของ อ่าน็อตนะคะ จุดเม็ดอาร์คนะคะเดิมๆนะคะ อ่าให้ดูนะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ยางนะคะ เดิมๆเลยนะ รถของเราไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอน อันนี้นะคะ เรารับประกันเลยนะคะอ่า ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวเฟียนะคะพามาชมในส่วนของภายในกันต่อนะ อ่าเรามาเริ่มกันที่แผงประตูนะคะ อ่าแผงประตูนะเป็นสีดำนะคะ ตรงนี้เป็นสีดำนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะดำตัดเทาเนาะหนังนะคะ ตรงนี้เป็นหนังสีดำนะคะ แล้วก็เย็บตะเข็บขาวสวยงามมากๆเลยอ่าตรงที่รองแขนตรงนี้ก็เป็นสีเทานะคะ อ่าดีไซน์สวยมากตรงนี้เป็นดำเงานะคะ สวยงามมากๆเลยเป็นพลาสติกนะคะ กระจกนะคะ ปรับขึ้นลงไฟฟ้านะคะ ในส่วนของ อ่ากระจกฝั่งคนขับนะคะ ก็เป็นแบบออโต้เนาะมีระบบเซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกเรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้ส่วนตรงนี้นะคะ ก็เป็นปรับกระจกข้างนะคะ ไฟฟ้าเนาะอ่าเดี๋ยวเฟียนะคะพามาชมนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะอ่าปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ รับสายวางสายได้นะ เลื่อนไมล์นะคะ เป็นแบบอนาล็อกนะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ เป็นแบบดิจิตอลเนาะ อ่าสวยงามนะคะ ในส่วนของคอนโซลนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดสีเทานะคะ สวยงามนะคะ ตรงนี้นะเป็นไฟฉุกเฉินเนาะ อ่าหน้าจอนะคะ สวยงามนะคะ จอทัชสกรีนนะคะ ซี ดี เนาะใช้ได้นะคะ เอฟ เอ็ม เครื่องเสียงนะคะ พร้อมเลยนะคะ อ่าแอร์นะคะ เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้นะ เบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ อ่าตะเข็บขาวนะคะ สวยงามมากๆเลย ทำความสะอาดง่ายด้วยค่ะ เบาะไม่เปื้อนเนาะ ในส่วนของตรงนี้นะยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะเนี่ยพลาสติกหุ้มอยู่ใหม่มากๆนะคะ เปิดไฟได้สองข้างเลยนะคะนี่ สวยงามนะคะตรงนี้ก็ปรับได้เนาะ กระจกนะคะ ให้ชมนะคะ อ่าแล้วเฟียนะคะพามาชมในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อนะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ตรงนี้นะเป็นสี ครีมนะคะสีเบจสวยงามนะคะสีดำ ตัดดำเทานะคะตรงนี้นะมือเปิดเป็นโครเมียมนะคะ ที่รองแขนตรงนี้นะคะเป็นหนังนะคะสีดำนะคะ เดี๋ยวเฟียพามาชมในส่วนของด้านในนะคะ อ่าด้านในนะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะตรงนี้ก็เอาออกได้เนาะ ที่วางแขนนะคะในส่วนของด้านบนก็มีจอมาให้ด้วยนะคะจอก็เปิดได้นะคะ สวยงามนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ปรับแอร์ตรงนี้นะคะแล้วก็เปิดไฟเปิดปิด ได้ทั้งสองข้างนะคะมีแอร์มาให้ด้วยนะอ่าตรงนี้เป็นลำโพงให้นะคะ ในส่วนของด้านหลังก็มีแอร์ให้นะคะอ่า ด้านบนคือสะอาดมากๆเลยนะ ขออภัยนะคะที่ วันนี้ภาพอาจจะมืดไปหน่อยเนาะเพราะว่าเฟียนะคะถ่ายในช่วงเย็นเนาะ วันนี้นะคะลูกค้าที่บริษัทเราเยอะมากๆเลยนะคะ หากลูกค้านะคะสนใจก็ติดต่อเฟียมาได้นะออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ อ่าเฟียนะคะพามาชมในส่วนของห้องเครื่องนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะเป็นเครื่อง ISUZU ดี ดี ไอ นะคะ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะ อ่าให้ดูนะคะเครื่องนะคะใหม่มากๆเลยนะคะเครื่องเดิมๆเลยนะมีจุดเม็ดอาร์นะคะ อ่าจุดเม็ดอาร์ก็คือเดิมๆเลยนะคะมีจุดแต้มสีนะคะจากโรงงานมาเลยนะ อ่าเดิมๆสวยงามมากๆเลยเครื่องแห้งๆนะคะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มอย่างแน่นอนนะ เครื่องเดิมๆเลยนะคะเฟซซูมให้ดูเนาะ อ่าจุดเม็ดอาร์คนะคะเดิมๆอ่า เลขนะคะตัวอันนี้นะครบเลยนะ จุดเม็ดอาร์คนะคะเดิมๆฝากระโปรงนะคะเดิมๆนะคะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอน รถของเรานะคะคัดมาอย่างดีเลยนะคะถ้าไม่ดีนะคะเราไม่นำมาขายนะคะ อ่าสวยงามนะคะ อ่าของเรานะคะมีบริการนะคะจัดไฟแนนซ์นะคะทั่วประเทศเลยนะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อ่าแล้วก็ถ้าท่านใดนะคะไม่สะดวกที่จะมารับรถนะคะเรานะคะมีบริการรถสไลด์นะคะทั่วประเทศเลยนะคะอาจจะคิดระยะอาจจะคิดตามระยะทางนะคะของแต่ละจังหวัดเนาะ หากลูกค้านะคะชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe ให้เฟียด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะในการติดตามนะคะ คลิปต่างๆของเฟียนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เฟียต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ